วิธีการนำกรอบมาใส่คลิปวิดีโอนะคะที่เป็นคอนเทนต์ดาวน์โหลด CapCut มาก่อนนะคะ คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ มาที่โปรเจกต์ใหม่ ไปเลือกคลิปวิดีโอค่ะ ที่จะมาแปะคลิปนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นแนวนอนอ่ะครูไก่ขอเลือกคลิปไหนอ่ะคลิปนี้แล้วกันนะคะ คลิปนี้อ่ะแล้วมาที่ตรงนี้ค่ะ เพิ่มค่ะ เลื่อนตรงนี้ข้างล่างสุดเลยนะคะ ไปที่พื้นหลัง มาที่รูปภาพค่ะ มาที่เครื่องหมายบวก ไปเลือกกรอบที่เตรียมไว้แล้วนะคะครูไก่จะใช้กรอบนี้ค่ะกดเครื่องหมายถูกค่ะ และมาที่ตรงนี้ค่ะ แตะไป มาคลิกคำว่าอัตราส่วน อัตราส่วนของภาพ มาเลือกขนาดค่ะหนึ่งต่อหนึ่งและคลิปวิดีโอตรงนี้ค่ะ มาใช้มือค่ะ นิ้วค่ะ ใช้นิ้วค่ะ เลื่อนค่ะ ให้มันอยู่ในกรอบสีขาวๆตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ กรอบสีขาวๆอ่าถ้ามาแบบนี้มันก็จะอ่าทำแบบนี้ก็ได้นะคะทำแบบนี้ให้ให้มันอยู่ในกรอบสีขาวอ่าหรือง่ายๆค่ะ แปะตรงนี้ไปเลยก็ได้แบบนี้ค่ะ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ถ้าบีบยากนะคะ เรียบร้อยแล้วมาที่เครื่องหมายถูกค่ะ มาที่บันทึกอ่าลูกศรตรงนี้เลย แล้วรอโหลดตรงนี้ค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กดเสร็จสิ้นค่ะ